เงียบ เออนั่น เออโอ้เข้าใจเนี่ยมา เนาะ บนโอ้ยสุดแบนนะ อยู่เกิน มันไม่ละไปจะอย่าง
อื
เอา
ม
จะเซนมดิ
เหมือนแล้วนี่
มันนะ
ใครจะไปใส่นมหลังน้ำแดง
เยอะเฮือน
เซกลองเดียวเลยนะ
เล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อที่ฉันเอาไปไหว้เจ้าทุกวัน
เข้าใจไหมนี่ ดูน
นี่เจ้าดูดเก่งมากเลยยืดยืด
เฮ้ย ดูน
เจ้าบอกกินที่ว่านไม่เลย
โดนดูแล้วตอนนี้ ของชอบ
มาอีกครับเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมา
นู่นไปไปไปศึกษานู่นด้วยก็ไป
เดี๋ยวมา
นู่นไปกินข้าวแล้วฉันจะไปรับบันไดอีก
ปวดหน่อยก็สิมาขอแบ่งกันหน่อยได้เลย
เครื่องรูด
เธอไปดูเขารูดยังไงเขารูดยังไง
ไปศึกษาเรื่องเครื่องรูดด้วยไปเผื่อมันจะไม่เหมือนกัน
เจ้าแซ่บบ่นาวครับ
ก็เสร็จ
พี่นำโชคนะคะตอนนั้นนะพี่นำโชคมาแล้ว
จากนี้บ่ฮู้นำบ่ได้กินน้ำนอนจืดบ่ฮู้
เสือกูเลย เสือแน่เอาให้มันหน่อยเอามันขออย่างแรงแล้ว
เอาอันดาเป็นอะไรเอา โอ้โหดูเขามากินอ้อนล้อช้างนะคะ ตอนนี้
โอ้โหช้าง
เอออ้อนล้ออันดาน่าเกลียดมาก
แล้วจะไปดูดมันวะ
เอาเอาอยากดูดก็ดูดนะไปไปไป
อยากดูดแล้วอยากดูดมะพร้าวอ๋อ แล้วตัวเองมันก็มาทำให้ช้าง
เอามา
ดากินหลอดเป็นไหมอันดา
หิว เอาขอแล้วได้กินแล้ว
ระวังเด้ อ
อยากกินน้ำมะพร้าวด้วย อยากกินน้ำแดงด้วย ไม่ผิด อ๋อแกะอ๋อ
เอองามครับงามบนบนบนสูง บนสูงบน
มันเผ็ดอย่างเดียวเลยก้อยบอก
เออ
ลูกไม่กินอันนี้ มันก็ได้กินค่ะ รักกินหมดแล้วลูก
อืม ระหว่างรอลูกค้านะคะ เราก็ให้กิน มะพร้าวไปก่อนวันนี
บนสูงบน้ อะไรยก แซ่บบนได้
ดูดให้หมดเลยนะอันดาเสียดาย
แซ่บบ่ เดี๋ยวจะน้อยสิไปขโมยของ
อ๋อ
เท่าเท่าคนวันนั้นนะ
มีการจะไปขโมยอีกตอนนี้ว้ายกินเนื้อด้วยอันดาแบ่งน้องด้วย
ฮะ
อันดาแบ่งด้วยเร็วหน่อย
เราเรียนได้แล้ว
อันดาเหยียบให้หน่อย
ได้
โอ้ยถือไปเหยียบเลยอึ๊บเรียบร้อยตอนนี้ กินเสยเลย
มีประธานคนเดียวครับ มันนั่นแหละประธานแล้ว
โอ้ยตัวนี้เนื้อเยอะมาก
เออเขาเรียกอะไรมาก่อน
การทอดไว้ เออวุ้นมันอร่อยกันเนาะ
好吃吗？
แล้ว เอาไหม เอามาข้าวที่บ้านไหน พูดไหม
บ่
ไอ้เจ้าไหมครับ ไปนั่งรถเหรอ
เอทีวีอยู่
นั่งรถด้วย
กินอร่อยเลยวันนี้น้องอันดานะคะ ยังไม่มีเลย
เดี๋ยวกลับบ้านเท่าไหร่
กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ เผื่อมีนักท่องเที่ยวแวะมาเนาะนี่
เดี๋ยวดูว่ามันเด็กมันร้องหรอ
มาเที่ยวภูเก็ตกันนะคะ แม่แม่จ๋ามาหาน้องอันดาวันนี้กินมะพร้าวรอแล้วนักท่องเที่ยวเงียบวันนี้นะคะ
แกเดินมานี่ยังสะดุดสะดุดสะดุดอะไรนะน้ำตาน้ำรถ
แล้วถ้าสมมติเอามาหิ้วถุงไก่กัน
ช่วยช่วยกันนะคะ ไม่ไม่ให้ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ
ตัดออกเป็นสองสองท่อนเลยนะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ
ท่อนละสามเมตร มันมีลากลากขึ้นไป
เผื่อนักท่องเที่ยวมองเห็นคลิปเรานะคะ มีคนมาเที่ยวเยอะเนาะเผื่ออันดามีรายได้นะคะ ตอนนี้ วันนี้เงียบเหงาอันดาไม่ได้กินกล้วย วันนี้กินมะพร้าวรอนะคะ นักท่องเที่ยว
น้ำโซดากับน้ำแดง
กินแบบอร่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้เนื้ออร่อย
ก็ซื้อมาก็ได้เดี๋ยวกูเปิดโซดาเหมือนกันนะ
เนื้อหนาดีด้วยมะพร้าวนี่ อยู่ระหว่างการรอกล้วยนะคะเราก็จะกินมะพร้าวรอ
ไม่เจอ ไม่เลย แล้วก็มาสูตรเราเอาอะไรนะใส่นมไปด้วย
แต่มะนาว
ใส่เกลือ มันรสชาติอะไรสูตร แล้วก็ส่วนตัวเนาะอ่าที่ไว้ขาย
ใช่ ใครชอบอะไรก็
ไม่แล้วถ้ามันบำรุงแบบเออ อะไร
แล้วที่ลูกก็ไม่น่าว่าอะไร
ระหว่าง
มีสองปางติดกันเราก็จะเงียบเหงาหน่อยนะคะ ตอนนี้
อะไร
อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวด้วยนะคะ
ไม่ว่ากันเลย
ไม่แน่ใจ
แค่กด กระดิ่งกิ้งๆให้เราก็ดีใจแล้วนะคะ ดูคลิปให้เราแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า
เรียกว่าหวัด
เนาะ
หวัดอะไรอะนาตุ ก็จามมาสองวันติดเลยเจ็บที่โครง
โอเคนะ เอาเถอะ คือมันร้อนก็เดี๋ยวก็เพาะขาขาอีก
เดี๋ยวกดไหลย้อนก็มาอีกนะตุ๊เออ
มาอีกแล้วนั่นแหละมาอีกสามอย่างเลย
ใช่เพราะว่าเริ่มจามตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
อ่าเก็บมาอร่อยไหมอ๋อหมดแล้ว
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าหวัดดีไหมอาจจะภูมิแพ้อากาศหรือเปล่า
กินน้ำเย็นกันแห้งลงไปเลย
อร่อย
น้ำซุปเป็นเช้า
นั่นน้องปุกกี้ปุกกี้ไปแล้ว
นี่คือข้าวมาจามแล้วนี่
ครับไปดีเร็ว
ปกติจะไม่จามแบบนี้ทั้งวัน
อ่อนอ่อนแม่แม่หน่อยเร็วๆครับหน่อย ครับไปดี
ยังไม่ทันลงเลย
ครับ
น้ำอุ่นๆเข้าไปแกง
ครับไปดี
ทดเลย
พ่อไปคุยคุณพ่อไม่คุยด้วยนะคะ
ไม้
อย่าลืมนะคะ
ไม้เลยเหรอนะ
อันดาอ้อนแล้วนะคะอ้อนแม่แม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
ตื่นสายแล้วเอาตอนไหนมาคลุกน้ำซุปมาทุ
ก็ทำไม้แดงมาครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แล้วมีแต่หม้อหุงข้าวอะนะทุอย่างอื่นไม่มี
ทำในหม้อหุงข้าวเลย